วันนี้แม่โอ๋พาทำขนมเกลียวกรอบนะคะอ่ะทำกันง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบแต่อร่อยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะอ่าใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะแปดสิบกรัมนะคะ น้ำตาลห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชาเนาะแล้วก็เกลือป่นสักครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองนะ ไข่ไก่ก็ตีก่อนนะคะ เพื่อให้มันเข้ากันได้ง่ายนะคะอ่ะและทีนี้ก็ คนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ ให้น้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยตามด้วยแป้งสาลีสามร้อยกรัมนะคะ เนยจืดนะคะ ละลายห้าสิบกรัมนะ แล้วก็คนค่ะ ทีนี้เราใช้พายคนไปก่อนนะ คนพอให้มันได้เนื้อแบบนี้ เราก็ค่อยนวดนะคะ นวดให้เนียนเนาะ นวดให้แป้งเนียนนะ พอแป้งเริ่มเนียนได้ที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้สักสามสิบนาทีนะ ให้แป้งเขาเซ็ตตัวก่อนเนาะอ่าการพักแป้งก็หาพลาสติกคลุม หรือใครไม่มีพลาสติกก็ฝาอะไรก็ได้ปิดให้สนิทอย่าให้โดนลมนะ เขาจะได้ไม่แห้งนะคะอ่ะโอเค พอพักครบสามสิบนาทีเอาออกมานะคะ แล้วเราก็รีดนะ รีดให้หนาประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะ รีดเลยค่ะ และทีนี้ตัดนะ ตัดกว้างประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะคะ อันนี้ตัดเลยเนาะอ่ะเราจะตัดใช้มีดตัดแบบนี้ตัดไปเรื่อยๆนะ ตัดอ่าให้หมดเลยนะอ่ะพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป การขึ้นรูปก็อย่างนี้ เนี่ยคลึงเป็นเส้นยาวๆนะคะอ่าด้านขวาคลึงไปข้างหน้า ด้านหลังเออด้านซ้ายคลึงมาด้านหลังนะคะ แล้วก็จับปลายให้ชนกันเขาก็จะบิดเป็นเกลียวอย่างนี้ เราก็ใช้มือช่วยนะ บิดให้เป็นเกลียวสวยๆนะคะ แล้วก็จับปลายมาประกบกันอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็ได้ละนะคะ บีบให้ปลายติดกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เห็นไหมได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะอ่ะการทอดก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนะคะนำขนมลงไปทอดจนเขา เหลืองฟูสวยนะคะเนี่ยเห็นไหมเขาจะเหลืองได้แบบนี้ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะอ่ะและทีนี้เรามาทำน้ำตาลเคลือบกันใส่น้ำตาลลงไปสองร้อยกรัมนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสักแปดสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วทีนี้เคี่ยวนะคะ เคี่ยวด้วยไฟกลางๆ ค่อนไปทางอ่อนเลยนะ เคี่ยวให้เป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ ข้นหนืดแบบนี้นะคะ ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะนะเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะ ให้มีกลิ่นหอมของต้นหอมขึ้นมาก่อนนะคะอ่าพอได้ที่แล้วเรานำขนมลงไปเลยค่ะ ขนมเกลียวที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะคะ คลุกค่ะ คลุกทีนี้คลุกเคล้าไปเลยค่ะ คลุกด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเขาจะแห้งไปเองนะคะ นี่พอเขาแห้งเห็นไหมเขาก็จะตกสะเก็ดเป็นหิมะแบบนี้นะคะอ่ะพอได้แบบนี้ละ ก็สามารถ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ โอเค งั้นแม่โอ๋จบคลิปนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ